สวัสดีจ้า มาจ้า ลุ้นลาวพัฒนานำแม่มิลาพี่น้อง ของวันที่ 11 เนาะจ้ะเนาะ วันที่ 11 เดือน 11 ว่าซั่น เพิ่นออก 47 52 69 269 บน 52 ล่างว่าซั่น 69 บน ของแม่มิลาเข้าแต่ตัววิ่งรูดเด้อจ้ะเด้อ เข้าแต่ตัววิ่งรูดเนาะ มื้อนี้สูตรหลุดไปละจ้ะพี่น้อง เพิ่นออก 52 ล่างพะนะ อันนี้ก็มีแต่ 62 เนาะจ้ะเนาะ ก็บ่เข้า เข้าแต่วิ่งรูดบนล่างเนาะจ้ะเด้อ แม่มิลาเขียนวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 9 อันนี้เข้าแต่เลข 9 เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นออก 69 ว่าซั่น สูตรหลุดไปละพี่น้อง ของวันที่ 11 เนาะ เฮาลุ้นต่อของวันที่ 13 กันจ้า มื้อนี้ก็สายอีกแล้วล่ะจ้ะ อันถ้ายากก็สิสายจังซี่ล่ะพี่น้อง แม่มิลา เอา พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาก็ได้ตัวเดียวกันแล้วจ้ะเด้อ ของวันที่ 11 เพิ่นออกแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ สูตรคำนวณบนจ้ะ หลัก 10 หลักหน่วย บนได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 3 4 5 ว่าซั่น หลัก 10 ชนเนาะจ้ะเด้อ อันนี้ก็หลัก 10 หลักหน่วย อันนี้ล่างเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดออกมาก็ได้จังซี่ล่ะพี่น้อง คำนวณมาจากเลขออกล่าง นี่คำนวณมาจากเลขออกบนล่ะจ้ะพี่น้อง แกะสูตรก็แกะง่ายๆจ้ะ อยากได้สูตรก็ทักมา เอา วินแน่จ้ะพี่น้อง เอา <laughs> แม่มิลาก็ยากยากเนาะจ้ะเนาะ หลัก 10 ได้ 5 ได้ 6 ว่าซั่น ได้ 5 ได้ 6 หลักหน่วยได้ 3 4 5 3 4 5 เป็นหลักหน่วย ลุ้นเบิ่งได้จ้ะเด้อว่าสิมาบ่เนาะ สูตรคำนวณล่างหลัก 10 ชนจ้ะ ได้ 5 ได้ 7 ว่าซั่น คำนวณมาจากเลขออกล่างเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดได้ตัวใดก็เอาลงให้พี่น้องได้ชมแบบนั้นล่ะจ้ะ หลักหน่วยได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 จุดนี้จ้ะ จับคู่พี่น้อง แม่มิลาจะจับคู่ให้ 53 55 64 65 ลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่มักเฮาก็บ่ซื้อ บ่เป็นหยัง ลุ้นเบิ่งของแม่มิลา มันก็เข้ามาตลอดล่ะจ้ะ เข้ามาเรื่อย ก็หลุดบ้างเข้าบ้างเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นแค่แนวทางเฮาคำนวณออกมา คำนวณออกมาได้แบบใดก็ลงให้พี่น้องได้ลุ้นแบบนั้น หลัก 10 ได้ 5 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 8 ได้ 9 ได้ 0 85 โอ้ย 58 พี่น้องว่าผิด มันสายแม่มิลาเลย หลงหน้าหลงหลังละจ้ะ ยากเนาะจ้ะเนาะ แม่มิลายาก ยากอีหยังยาย ยากอีหยังคือสิมาเฮ็ดคลิปแบบว่าอีกเด้เนาะ ผู้ลางคนว่าเนาะ 79 ยากในครัวล่ะจ้ะพี่น้อง ยากในบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> เป็นพี่น้องกับคุณหมอโรงพยาบาลเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เที่ยวไปยามเพิ่น <laughs> 50 70 ตัวชอบอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็เลขติดศูนย์นี่ก็มักอยู่ แต่ชอบศูนย์เป็นหลักสิบ บ่รู้ว่ามันสิมาหลักหน่วยหรือหลักสิบให้เฮา เอาก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เอาวิ่งรูดจ้ะ วิ่งรูด วิ่งรูดบนล่างเนาะจ้ะเนาะ ชนกันอยู่ที่ 5 เอา จะมาบ่ 5 หยัง เอา 50 บ่ อันนี้เฮาลุ้นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่รู้ว่าจะมาบ่ สูตรมันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นแนวทางซื่อๆ บ่คือความฝันเด้ แต่ความฝันแม่มิลา แม่มิลาสิเอาหวยไทยลงให้เด้อพี่น้องเด้อ แม่มิลาฝันได้เลขแล้ว แต่เฮ็ดคลิปคนละคลิปกับลาวเนาะจ้ะเนาะ ค่อยว่าสับสน เอาประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ รวย เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า